ผมจะบอกนะ นี่คือสโลแกนของผมผมจะบอกนะ คนที่มันก๊อปปี้คำพูดของผม ก๊อปปี้คำสอนของผมที่ผมเอาเป็นขยะ แล้วไปบอกสอนเขาจะใช้วิธีแบบผมเนี่ย ผมบอกเลย พวกคุณฟังยังไงมันช่วยคุณยังไงมันคุณก็ไม่มีวันหมดสงสัยเพราะอะไรเพราะมันเอาความจำไป นะฮะ ผมเนี่ยช่วยคนเนี่ยผมไล่ภายในจนหมดเลย นะฮะ ที่มันติดมันคล้องมันคาอยู่จุดไหนจุดไหนผมไล่หมดเลย นะฮะ ไม่ได้เอาความจำไปสอนใครผมเห็นมันทั้งระบบ มิติต่างๆที่มันซับซ้อนอยู่ในนั้น แต่ไอ้พวกที่พยายามที่จะ ทำเหมือนผมพยายามมาพูดพยายามทำอะไรน่ะพวกมึงเอาความจำจากกูไปมันไม่มีความศักดิ์สิทธิ์อะไรหรอก ต่อให้ใครฟังมันมันไปพูดกับใครเนี่ยก็ไม่มีวันจบไอ้ตัวเนี้ย เพราะอะไรเพราะมันไล่ฐานข้างในไม่ได้เพราะตัวมันเนี่ย ก็ยังงงโคงอยู่ อย่างเก่งก็ได้แค่เข้าใจเอาสัญญาไปสอนให้มันเกิดสัญญาเขาเรียกว่าหลงตามๆกันมา เชื่อตามๆกันมา มันไม่มีวันหมดตัวตนได้ หมดอัตตาตัวตนแต่อาจารย์วิทย์เนี่ย กระแทกเข้าไปข้างใน จับพลิกออกมานู่น มันไม่ใช่ว่าจะมานั่งสอนกันเอ้ยความคิดมันมีไปหมด มันเป็นของมันอย่างนั้น มันมีตลอด พวกมึงไอ้ก๊อปกูไปเหอะกูท้าทั่วโลกอะนะ มึงจะได้แค่ความจำ ไม่มีวัน เห็นความจริงแล้วคนที่ฟังก็จะได้แค่ความจำเหมือนมึง นะฮะ เพราะเขาไม่สามารถพลิกออกมาจากจุดนั้นได้ นะฮะ มันข้ามความรู้ไม่ได้ความรู้ความจำอ่ะ มันได้แค่นั้นอ่ะ เขาจะไม่มีวันหมดสงสัย นะฮะเพราะอะไร ธรรมะระดับความจำอ่ะ เออ ฟังเข้าใจเข้าใจง่ายเข้าใจเอามันก็เข้าใจไปเลย เออ มันก็ไม่มันก็เข้าใจอยู่แล้วแหละภาษาไทยพูดอ่ะ เออ กูลองมึงลองฟังภาษาเอธิโอเปียดิ กู ให้มันสอนภาษาเดี๋ยวกูจะสอนภาษาเอธิโอเปีย ดูดิ หรือภาษาออิสระตั้งภาษาขึ้นมาใหม่ ชมทีภาษามาสึงอย่างเงี้ยมึงเข้าใจไหมเนี่ย กูว่ามึงไม่เข้าใจกันหรอกมึงต้องไปนั่งแปลหาล่ามมาแปล ยังไงผมจะบอก ทำพวกธรรมะ คัดลอกท่องจำการบ้านมาเนี่ย ก๊อปปี้เนี่ย ฟังยังไงมันก็ไม่พลิกออกมาจากจุดนั้นไม่ได้ ส่วนอาจารย์วิธีทำให้คนพลิกได้เนี่ย คืออาจารย์ไปเข้าไป ไล่ข้างในเลย ไปแก้สิ่งที่มันติดมันขาดอยู่ แล้วก็ดึงออกมางัดออกมาเรื่อยๆงัดออกมาเรื่อยๆให้เห็นขบวนการ มันคิดเอาไม่ได้ตรงเนี้ย มันสอนกันไม่ได้ที่อาจารย์บอกอ่ะ อ่า ตัวแก่นธรรมเลยเนี่ยมันจะไปพูดสอนกันไม่ได้ มันต้องงัดออกมาให้เห็น เออ มันต้องงัดออกมาให้เห็นไง มันถึงจะหลุดออกจากวงจร อืม เพราะสอนกันเท่าไหร่ก็สัญญาไง ถ้าหลุดออกจากวงจรมันถึงจะเห็นการทำงานของขันธ์ไง เพราะฉะนั้นเนี่ยมึงพูดให้ตายเลยสิ่งที่จำไปอ่ะ เออสำนักไหนก็ตาม ใครก็ตามที่ตั้งตนขึ้นมาเนี่ยนะมึงพูดกันไปเถอะ พูดกันให้ตายเถอะมึงไม่มีวันที่จะเข้าถึงความจริงอันสูงสุด มึงจะได้แค่ความจำ นะฮะ ได้แค่อัตตาได้แค่องค์ความรู้ เออ รู้แล้วก็ ยังมีเราเหมือนเดิมทำลายกระบวนการ นี้ไม่ได้นะ ถึงบอกไงว่าโถ่เอ้ย คิดว่าก๊อปปี้อาจารย์วิทย์แล้วจะไปสอนคนให้จบเลย สอนไปสอนมาก็วิปลาสตันไปไม่เป็น สร้างกรรมไว้ไงไปผูกเขาไว้ พอไปผูกไว้ทีเนี้ย เขาไม่จบเขาก็ต้องถามอยู่นั่นเนี่ยเออ แล้วก็เดี๋ยวก็วิปลาสพาไปนู่นไปนี่เดี๋ยวก็คิดวิธีเออจิตบ้างบ้าง ธาตุรู้บ้างพวกนี้มันจะไปอย่างเงี้ย จบที่จิตอะไรก็ว่ากันไป มันนิ่งนิ่งเฉยๆอ่าอะไรว่ากันไป ตามความหลงของมันอ่ะ ผมต้องบอกไงว่าโอ้ตายตาย สิ่งเนี้ย
ว่าเราตั้งนาน
ไม่ไม่เขาก็ตรวจทำธรรมดา เนี่ยถึงบอกไงว่า อย่าหลงแล้วกัน อืม
ไม่พูดเลย นี่ตอนฉันห้อง
อย่าหลงแล้วกันนะครับ หลงเมื่อไหร่ก็บรรลัยเมื่อนั้นแหละฮะ อย่าคิดว่าเอ้ย เอาไปพูดคำที่อาจารย์วิทย์พูดแล้วจะทำให้คนสว่างโธ่ กูตรัสรู้ธรรม สิ่งที่กูพูดออกมาเนี่ยมันถอนไถ่ถอนตัว ตัวตนตัวอัตตาอย่างเดียวไม่ใช่ไปสอนให้ใครจำไม่ใช่ไปสอนให้อัตตาตัวตนมันจำ เอามาฆ่าตัวนี้โดยตรงอ่ะ เพื่อจะพลิกออกมาจากจุดนี้แล้วทำลายเชื้อแห่งความหลงตรงนี้ ให้หมดสิ้นไป เพราะฉะนั้นต่อให้กูพูดเหมือนกูอ่ะ พูดเหมือนอาจารย์อิสระใครก็ตามเขาไปฟังเขาก็รู้ คนที่เขาตามหาความจริงเนี่ย มโนของเขาอ่ะตัวอัตตาเขาจะรู้เลยว่ายัง ต่อให้พูดคล้ายยังไงก็ยังไม่ใช่ นะฮะผมจะบอก เขาพูดไปมันไม่มันหาตัวจบไม่ลงไงพวกเนี้ย มันก็เลยรู้ไง ไอ้ ไอ้อัตตาตัวตนของเขาหรือไอ้ ไอ้จิตมโนวิญญาณของเขาน่ะ เขาจะรู้มันจะรู้เองพอมันฟังไปเรื่อยๆมันจะรู้ว่าเอานี้มันวนมันไม่มีตัวจบดิมันก็จะ ถอยออกมา นอกจากมันมีกรรมร่วมกันมันก็จะชื่นชมกันยึดมั่นถือมั่นกันไปแต่ไอ้ตัวมโนที่มันหาตัวหลุดพ้นจริงๆเนี่ยมันจะรู้เลยว่ายังพูดเหมือนก็จริงแต่สุดท้ายมันหาตัวจบไม่ลง มันก็พูดวนๆเหมือนใช่ แต่ทำไมมันจบไม่ลงวะทำไมเขายังมีไปต่อยังมีนั่นมีนี่ขึ้นมามันย้อนแย้งมโนวิญญาณเนี่ย มันจะรู้ นะฮะ มันถึงตามหาต่อไปอีกพอมันฟังคลิปผมมาเจอคลิปผม เฮ้ยมันมีตัวจบเว้ย เออ มันมองเห็นทาง ที่จะหลุดพ้น ผมถึงบอกไงว่า มันเลยยอมรับไงเออเนี่ยพูดเหมือนกันแต่ทำไมอาจารย์คนนี้พูดแล้วมันกระแทงลงไปถึงใจเรา มโนบางบางบางคนนะฟังผมเนี่ย ร้องไห้เลย น้ำตาไหลได้พบครูบาอาจารย์ที่แท้จริงแล้ว ไม่ได้สนว่าเป็นฆราวาสหรือโยมแล้วทีเนี้ย เพราะว่าเจ้ามโนมันตามหาตรงนี้อยู่ตามหาปาฏิหาริย์ ตามหาหมอผีอ่ะ ที่จะปลดปล่อยจิต ปลดปล่อยมันอ่ะ นะฮะ นั่นแหละครับ นึงบอกผมมาปราบตัวนี้อย่างเดียวไอ้ตาอัตตาตัวตนและจิตมโนวิญญาณเนี่ย เท่านั้นเองเขาจะตามหาผมเอง พวกเนี้ย แล้วถ้ามันอธิษฐานจิตนะพวกเนี้ยขอให้เจอ ครูบาอาจารย์ที่เป็นของจริงที่ตรัสรู้ธรรม ที่เห็นธรรมในพุทธเจ้าเห็นแล้วช่วยคนได้หลุดพ้นจริงๆเนี่ย ผมท้าทั่วโลกเลย วันหนึ่งจะต้องเจอ เพราะมโนตัวนี้มันจะ ค้นหามันจะฟังไปเรื่อยจนมันปิ๊งขึ้นมาว่านี่แหละอาจารย์กูคนนี้แหละที่จะทำให้กูหลุดพ้น เอาไม่เชื่อคุณลองดู แล้วคุณจะสำเร็จทุกคนบนโลกใบนี้ โอเค จบแค่นี้สวัสดีครับ